ก็ตำบักฮุงขึ้นเนาะ เดี๋ยวกินข้าวได้บ่เนาะมื้อนี้ พระเจ้าอุเทนสั่งนะ สั่งว่าแล่เนื้อเอาเกลือทาปาดเป็นชิ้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 นทอด ทอดแล้วกิน ทอดกินบนนี้มันเป็นทอดธรรมดาเลยในธรรมบทบนกล่าวไว้เนาะอันนี้ว่าถึงกรรมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมการคบคนพาล พาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คือนางสามาวดีนี่คบบัณฑิต คบบัณฑิตได้ทำไม ผู้ใดเป็นผู้บัณฑิตบัณฑิตในสถานที่วังนั้นแต่ก่อนพระพุทธเจ้ายังไม่ได้เสด็จมา ทาสแล้วเนี่ย คนรับใช้ใกล้ชิด คือทาสนางขุชชุตตรา เป็นหญิงค่อมพร้อมเลย บ่เป็นคนปกติเป็นคนหลังกอง ขันภาษาบ้านเฮาว่าคนหลังค่อม เรามีหน้าที่ไปซื้อดอกไม้มาบูชามาให้พระราชา ซื้อดอกไม้มาให้พระราชาแล้วเล่ากับ แรกๆเล่ากับ บอกว่าหัวดีหรือว่าหัวเสียกับประจักษ์เราว่า เพิ่นให้แปดบาท เล่าก็เอาซะ สี่บาทไปซื้อดอกไม้สี่บาท เฮ็ดมาอย่างสั้นน่ะ เมื่อเนื่องนายสุมาณาการในสมัยที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปสู่เมือง โกสัมพี นาย สุมาณมาลาการได้ทำการถวายภัตตาหารเช้าเอาดอกไม้บูชา เล่าเลยว่าอย่าเฝ้าไปล่ะ เมื่อนี้ดอกไม้อย่าเฝ้าเอา ซอยข่อยจัดอาหารถวายพระจักหน่อย แล้วฟังเทศน์ฟังธรรมน้ำก่อนดอกไม้ที่เหลือสิยกให้เบิด จังค่อยเอาวะสิ นางคุชุตลาผู้หญิงคอมก็ฟังนายมาลาการ ก็อยู่น้ำซอยเวียกซอยงานจนแล้ว ได้ฟังธรรม ในขณะที่เรานั่งฟังเทศไปก็ไม่ออกฟังเทศอยู่นี่ ได้ยินหนอ ได้ยินหนอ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 สำเนียงไปการที่พระแสดงธรรมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเข้าใจเนื้อหาไปด้วยเห็นความเกิดขึ้นแห่งธรรม หรือว่าเห็นความเกิดขึ้นแห่งเสียงที่ได้ฟังสำเนียงตามเห็นอย่างนั้น นางคุจุตลาปิ้งว่า ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันอริยบุคคล กระดากใจได้บัดเนี่ยพอได้เป็นพระโสดาบันแล้วกระดากใจโอ้ยตั้งแต่ก่อนนั้นเฮาบ่ได้ยินบ่ได้ฟังนี่ เฮาบ่จักบาปจักบุญบ่จักคุณจักโทษบ่จักชั่วจักดี เราเลยฟังธรรมแล้ว เราก็เลยบ่เอาเงินสี่บาทคือเก่าน่ะ เราก็เลยว่าให้มาลาการนายมาลาการในมื้อนี้เอาดอกไม้ทั้งแปดบาทนี่แหละ ดอกไม้มันได้หลายเตี้ยเนาะ แต่กี่สี่บาทมันก็ได้ครึ่งเดียวนึง ได้ดอกไม้หลาย กลับมาบ้าน นางสามาวดีถามว่า แน่เมื่อนี้ดอกไม้ขึ้นหลายแต่เพิ่นให้รางวัลเพิ่มบ่ <coughs> นางขุชชุตราก็เลยเว้าความจริงสู่นางสามาวดีฟัง พอฟังแล้ว ก็เลยให้นางสามาวดีนั่น ถามนางสามาวดีว่าจื่อได้บ่ธรรมะของพระพุทธเจ้านั่น ที่ฟังมานั่นโอ้ยจื่อได้บัดคู่ควมมาซั่นอีนางอันนี้ก็ปัญญาดีคักไม่ออก <laughs> ไม่ออกบ้านเฮาเว้าหยังให้ฟังถามว่าจื่อได้บ่บ่พะนะ <laughs> เว้าคงไปงงว่างว่าไม่ออกเฉยเนาะ <laughs> เราจื่อได้นั่งเราก็เลยว่า นางสามาวดีก็เลยให้เราเป็นผู้แสดงธรรมให้ฟังซะเลย บ่ลงโทษลูกน้องเด้ ใจดีคักนางสามาวดีก็เลย บ่ลงโทษ แต่ว่าให้แสดงธรรมให้ฟัง เราก็จัดแจงให้ลูกน้องไปเอา น้ำอบน้ำหอมมาสิบหกหม้อบ่ได้มาอาบให้นางคุณจุนตลา อาบน้ำอย่างดีขัดสีสวีวันแล้วให้แต่งสุดขาวด้วยผ้าขาวอันบริสุทธิ์อันใหม่ จัดอาสนะให้นั่งในที่สูงประดุจว่าผู้แสดงธรรม แล้วให้นางคุชชุตราขึ้นนั่งบนอาสนะนั้น แล้วให้แสดงธรรมตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงนั้น นางคุชชุตราก็เว้าไป เทศไปตามที่พระพุทธเจ้าเทศนั่นแหละเราจื่อได้เนาะ นางสามาวดีพร้อมด้วยบริวารห้าร้อยคนนั่งฟังได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลโสดาบัน เห็นบ่ นี่คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล นางคุจุตราในความจำดีบดีเป็นเลิศทางพระหูสูตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรง ยกย่องสรรเสริญเอาล่ะพี่น้องว่าเวลามันสิสวย แปดโมงสิบเจ็ดนาที เนาะสรุปความว่าการไม่คบคนพาล เป็นมงคล การคบบัณฑิตเป็นมงคลโบราณพระได้ว่าไว้ว่า พบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลเพราะฉะนั้นพี่น้องฟังแล้วก็จื้อเอาและก็จำเอาไข่ควรพินิจพิจารณา เขาสิว่า จังใด เขาสิว่าดี ก็กำหนดแล้วก็ไข่ควรพิจารณา เขาสิว่าบ่ดีกำหนดที่หูแล้วก็ไข่ควรภาวนา เขาว่าสิ่งใดดีสิ่งใดบ่ดีผู้นั้นดีผู้นี้บ่ดี คนทั้งหลาย มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายโดยกันทั้งนั้น แล้วเฮาได้ยิน แล้วเฮาก็ใคร่ควรพินิจพิจารณา เรียกว่านิสัมมะกรณังไสยโยใครควรแล้ว จึงทำ มันว่าเพื่อให้มัน เกิดสติเกิดปัญญาเพื่อให้มันเห็นแจ้งตามความเป็นจริงบนเขาว่าผู้นั้นดี กะดีน้ำเขาผู้นี้ดี กะดีน้ำเขาผู้นั้นจังมันขี้ร้ายกลับไปขี้ร้ายน้ำเขาเอาไปเอามานะบ่มีปัญญาเลย <laughs> บ่มีนิสัมมะกรณังไสยโยเพิ่นว่าเอาอยู่ดีมีแห้งสุขกายสุขใจสู่ผู้สู่คน ยะถาวาริวหาปุราบาริปุเรนติสาครัง เอวเม วะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา เยวันชันตุสัมภโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี เท คา โยโกภวังอภิวันทนาเส เร สเนจังวุฒามปจา โร ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา รังเต อัตถรัตถา สุขิตาเวรุณหา พุทธศาสเนอโร คาสุขิตาโห สหัสสัมเพ หิยาติเพภวะโตสัพพมังครังราคันโตสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโส เทภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัพพะ นุภาเวนัสทธาโส เทภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัพพสังฆา นุ โส เทภวันตุเต อิเมนาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายะกุณุตตระอาจาริโยปะการาจา ปิตาจยาตกามิยามังสุริโยจันเทมราชาคุณวันตานารามิจาพระมมารา จตุโรกปาราชเทวตายโมมิตามนุสสะจามัจจตาเวริกาปิจาสเพสัตตาสุเกหนตุปุญญานิปัต เมสุขังจติเวทังเทนตุเกปังปะเปทวมาตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจักขิปะหังสุรเปเจวะ นาเชธานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวยัตถาจโตภเวภเวอุจุจิตังสติปัญญา เวยมหินามาราระพันตุโนกาสังกาตุญจะวิริเยสุเมพุทธาธิปวารโรนาโทธัมโมนาโทวารตโม เจกาพุทโธจะสังโฆนาทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะ สังละพันตุมา ไหว้พระพร้อมกันเลย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต วะกะสังโฆ สังฆังนะมา มิ